ผู้ลางคนเนี่ยไปวัดบ่เซา กะบาปบ่เซา หันเหลือแต่ไปคือ หาบกะต่าไปคู่มื้อคู่มื้อ ไปไสละใหญ่ กะกูค้ำวัด มีแต่เจ้าละบ่ค้ำ มีแต่กูละค้ำ ถ้ากูบ่ไปพระมันสิได้สแต็ก เพิ่นว่า บาปซ้ำ <laughs> อีหลีเด้ บางเทื่อบาปแต่ใส่บาตรพุ้น หอบกองข้าวบักใหญ่คือ มาเด้อสูใส่บาตร มาเด้อ เบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่ กูมักทาน ถือกองข้าวใหญ่ฮ้องใส่หมู่คือ มาเด้อ มาทาน ย่างไวในอีห่านั่น เพิ่นว่า มานั่งเฮียงกัน มาเด้อ มาทานนำกัน ไวใส่บาตร บักน้อยๆ บักหนึ่งย่างผ่านหน้าไป บอกพ่อมึงใส่ในโคตรพ่อโคตรแม่งบ่ใส่บาตรจักเทื่อแต่ซุมนี่ เพิ่นว่า ไปหาว่าผู้อื่นผู้นี้แล้วบาด <laughs> ซองไปซองมาบัดนี้ฮ้องใส่หลานบัดนี้ ห้วย พระมาแล้ว เว้า ย่างไวในอีนั่น กูละว่าพระมาสาม เพิ่นมาหก สามหามึงเอ้ย เพิ่นว่า ไปปล่อยพระพุ้นบาด ฮ้องใส่หลานฝากทาง บักต้น บักต้น อีหยังล่ะแม่ เบิ่งโทรทัศน์อยู่หั่นละ ปิดก่อน หลานก็พึกโลด อีหยังล่ะแม่ เอาปลาทูมาแน่ พระมาหกโตนั่น เอาปลาทูมาอีกสามองค์ <laughs> บาปแต่เดิม มาก็บ่แม่นมาหยังได้ใหญ่ มาเจ้ากี้เจ้าการ ตักต้มปลานั่น ให้หลวงพ่อเพิ่นเอาใส่น้ำในตี้แล้วหั่นนั่นน่ะ ตักน้ำใส่หลายๆ ยกบักอันนี้ ยกอีอันนั้น ยก นั่งเบิ่งบาดนี้ นั่งซ่อมเบิ่งพระ เทิงหย่ำหมาก เทิงสีแข้วเนาะ ซ่อมเบิ่งแต่พระ <laughs> บัดพระสันแล้ว ยกมา บักอันนั้นมึงจะเอาของกูไปได้กล้วยนั่น ให้กูก่อน แม่นเพิ่นเบิด ฮ้ายฮอดพระลางมื้อ ซดหยังก็บ่คิดว่าแม่ออกอยากนำไหนนี่ อันใดมันแซ่บก็ซดจนเบิดล่ะ <laughs> เป็นตาซังเด้ เท่านี้ได้บาป แม่นหยังเหรอ
ผัวข้าน้อยมีเมียน้อย
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มาหาหลวงพ่อ เฮ็ดจั่งใดสิได้ผัวคืน
ผัวเสียสิให้พระบ่ไปนำ
ติต้นได้หลวงพ่อ ลูกนำกันสองคน
ลูกก็สิเป็นหยังล่ะ เรื่องของสูตั๋ว
ติต้นแน่หลวงพ่อ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เป็นดอก
เอา ให้พระเบิ่งแล้วเด้อบัด
แต่พัดไปก็พออ้อได้ละได้เป็น
เป็นหยังล่ะ
มีเมียน้อย
เมียน้อยจักปี
18
เจ้าของจักปี
38
เจ้าของก็เปิดโอกาสให้ผัวในตี้แล้ว ธรรมชาติของผู้ชายมันก็จั่งซั้น
ก็หลวงพ่อเข้าข้างกันดี ตรงหลวงพ่อเป็นผู้ชาย
เอา กูก็เว้าความเป็นจริง คันว่าซั่นปล่อยเลยติล่ะ ผัวเฮ็ดหยังล่ะ
ผัวเป็นครูนำกัน คนละโรงเรียน
แล้วเมียน้อยเป็นหยังล่ะ
พนักงานเสิร์ฟ
กลับแต่ละมื้อจักทุ่ม
5 ทุ่มครึ่ง 6 ทุ่ม
เมาเป็นจังได๋ล่ะ เมาคู่มื้อ
เมาคู่มื้อ
ผัวกลับมาว่าจังได๋ล่ะ
เขาน่ะก็ด่าเลยแล้ว
ด่าว่าจังได๋
ไปเมาตายใส่มาบักพากมึง ก็ว่าซั่น
นาง นางเคยเห็นบ่ พนักงานต้อนรับที่ห้องอาหารเขาว่าอย่างไร ต้องดูเขาดูเราในตัว
ขน้อยบ่ได้สังเกต
เฮ้ย เป็นหดครูบ่จักสังเกต เข้าไปปั๊บนี่แผนกต้อนรับเขาว่าอย่างไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาขาต้องการอะไร อาหารอะไรดีคะ
เขาลูบแข้งลูบขา ผัวมึงก็สิ อ๋อ อะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุด อ๋อ มาเลย เขาเว้าม่วน มาฮอดบ้าน
ไปเมาตายใส่มาบักพาก
ม่วนอยู่บ่ล่ะมึงวะ
ก็บ่ม่วนแล้วมันจะฮ้าย
ฮ้ายก็อดเอาซะตั๊ว อยากได้ผัวคืนมึงก็ต้องใจเย็นซะตั๊ว คนโบราณเขาให้เก็บดอกไม้ขอขมาผัวทุกวันพระ มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ซั่วปานนี้สิบ่เก็บเด้อ สิตีนถ้ำคักๆ แล้วบ่
ก็เป็นตาเขาป๋ามึงอยู่เด้ออีอัน อาตมาก็เลยคิดในใจ โอ้ย เป็นตาเขาป๋าพะโล แม่นกูก็บ่อยู่ดอก แหล่กะแหล่ หัวกะหยอง แต่งโตก็บ่คือบ้านคือเมือง เขาเขียนคิ้วก็โก่งมาใส่ตาเจ้าของ ตาดำปื้อๆ ปากบานเพอเวอร์ ยังทาลิปสติกแดงจึ่งขึ่งเข้าไปอีกอยู่ แม่ญิงแต่งโตให้ไผ ให้ไผเบิ่ง คันบ่แม่นให้ผัวเบิ่ง สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล